สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ, xin chào, xin chào người Việt Nam. สวัสดีเมืองไทยเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ หนิงมีกาแฟนะคะ กาแฟค่ะ ดื่มกาแฟแบบนี้นะคะ ดีต่อร่างกายของเรานะคะ กาแฟดำๆค่ะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ กาแฟ กาแฟ หอมมาก กาแฟของหนิงนะคะ หอมจริงๆค่ะ กาแฟนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ คือมันจะเป็นเม็ดๆแบบนี้เนาะ หนิงก็มาชงนะคะ มาใส่น้ำร้อนนะคะ สองรอบหรือสามรอบค่ะ กาแฟจะหอมมาก ชอบมาก ตายเลอะ ตายเลอะแบบไหนคะ เช็ดสิคะ หอมนะคะ หอม กาแฟจะคือจะหยด หอมค่ะ ได้กลิ่นกาแฟก็ชื่นใจแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตอนเช้าๆเป็นไงกันบ้างเอ่ย เชียร์ ดื่มกาแฟด้วยกันกับหนิงค่ะ แป๊บหนึ่งนะ เชียร์ค่ะ กาแฟนะคะ ดื่มกาแฟดำๆแบบเนี้ยค่ะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำแข็ง กาแฟดำร้อนแบบนี้ค่ะ ดีต่อร่างกายมากมากจริงๆนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ เวลาเราจะดื่มนะคะ ช่วงประมาณไหนรู้ไหม ประมาณ 9 โมงครึ่งถึง 11 โมงครึ่งค่ะ กาแฟดำๆแบบนี้หนิงชอบชอบ สวัสดีเพื่อนๆ ครีเอเตอร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ Dạ, xin chào, chúc bà con cô chú bác Việt Nam, chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ, hạnh phúc, bình an, may mắn trong công việc của mình nha người Việt Nam ơi. Buổi sáng sáng uống cà phê vậy nè, không đường, không sữa, không đá vậy tốt với sức khỏe nha. หนิงก็ต้องพูดภาษาเวียดนามด้วยนะคะทุกท่าน เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เพื่อนๆ ครีเอเตอร์ของหนิงเนี่ย ที่เวียดนามก็มีอยู่นะคะ FC นะคะ FC นะคะ เขาเรียก <laughs> ก็ตอนเช้าๆเนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยนะคะ ที่ประเทศเวียดนามนะคะ เขาจะเป็นวันหยุดของเขาค่ะ ครบรอบ 50 ปี วันอะไรก็ไม่รู้นะ หนิงก็พูดแบบนั้นแหละ อ่าฮะ พูด ก็หนิงก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้หยุดนะ ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันกับเขานะคะ เขาไปเที่ยวกันเยอะค่ะ ไปต่างจังหวัด ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เนี่ยค่ะ โฮจิมินห์นะคะ มันจะร้อนใช่ไหม เขาก็จะไปที่เมืองอากาศหนาวค่ะ ตาหลาด ตาหนัง ตาหลาด ตาหลาดก็คืออากาศก็จะเย็นๆนะคะ ไปเที่ยวทะเลก็คือหยุงต่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ที่นี่นะคะ ใกล้ๆโฮจิมินห์เนี่ยนะคะ หนิงอยู่ประเทศเวียดนาม โฮจิมินห์ค่ะ Dạ, xin chào người Việt Nam uống cà phê, mọi người lễ có đi chơi, đi đâu, đi đâu chơi không?
ขมมาก กาแฟนะคะจะขมค่ะ กาแฟนะขมๆแบบนี้นะหนิงก็ว่าดีต่อร่างกายเราเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราชอบในสิ่งที่เราดื่มเราสิ่งที่เราชอบกาแฟนะคะ ร่างกายดีต่อร่างกายจริงๆค่ะหนิงไม่รู้สินะ ก็เราเป็น creator นะ ตอนนี้คือ creator หนิงก็เลยดีใจมากมากนะคะ หนิงก็ได้มารู้จักกับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เราต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับทางบ้านทุกๆบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีปฏิสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เราก็ไม่เติบโตได้ใช่ไหมคะ คือ Facebook เขาชอบนะ ถ้าเกิดเรามีปฏิสัมพันธ์ก็ต่อเพื่อนๆ creator ทุกๆท่านนะคะ เราก็ AI เขาก็จะมองเห็นเราค่ะ เหมือนที่ทุกๆท่านหลายคนพูดกันนะคะ แต่หนิงก็ดีใจมากมากค่ะ เมื่อก่อนหนิงไม่เคยแบบว่าอะไรอะเรียนรู้หรือว่าอะไรนะคะ ตอนนี้หนิงก็ขอบคุณเพื่อนๆ creator ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดเม้นต์กดไลค์กด ติดตามหนิงอะไรอย่างนี้เนาะหนิงก็ขอขอบคุณมากมากค่ะ คนเรานะคะทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยค่ะ รักในสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะ เราก็หนิงว่ามันจะมีความสุขมากๆแล้วแหละใช่ไหม ก็เขาเรียกว่า <laughs> ไม่รู้สินะ ทุกคนเนี่ยค่ะ คือความคิดเรามันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันเราชอบทำแบบไหน บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะคะ เรามาเข้ามาใน Facebook วงการ Facebook อย่างเนี้ยค่ะนี่ก็รู้สึกว่า มีคนไทยนะคะ ตอนนี้ติดตามหนิงเยอะนะคะหนิงขอบคุณมากมากค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดแบบไหนเนาะจริงๆเลยอะ Facebook นะคะ เขาสร้างขึ้นมานะ ให้คนเราเนี่ยค่ะ มันต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกันกับทั่วโลกนะคะ เราอยู่ที่ไหนไกลใกล้แค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้แบบว่าติดต่อกันพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แลกเปลี่ยนกันค่ะ บ้านเมืองอยู่ที่ไหน ใครอยู่ประเทศอะไรนะคะ ตอนนี้อากาศแบบไหนเล่าสู่กันฟังนะคะ Facebook เนี่ยค่ะ เขาต้องการแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหมคะ เขาต้องการให้คนเราพูดคุยกัน ให้มีความสัมพันธ์กัน มีปฏิสัมพันธ์กับทุกๆบ้านทุกทั่วโลกค่ะ เขาจะเชื่อมโลกใบนี้ใช่ไหมเขาจะเชื่อมไปด้วยกันเป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ใครเล่น Facebook อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะได้เห็นหน้าตากันทุกวันค่ะ โอเคนะคะ กาแฟขม ขมก็ชอบนะคะ เห็นไหมกาแฟหนิงดำดำขมขม ถ้าเกิดว่าเรา เราดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มน้ำตามด้วยนะ <laughs> Dạ xin chào, xin chào bà con cô chú bác Việt Nam. <laughs> Bà con cô chú bác Việt Nam. Có em à, rất rất cảm ơn nhiều nha. Nếu mà ai xem video của em hoặc là làm mà em làm creator Facebook nha mọi người, mong mọi người là thông cảm giùm em. Nếu mà ai thích hair salon Bangkok, ai muốn cắt tóc, uốn tóc vậy thì ủng hộ em nha. Lâu lâu em cũng quay lên, tung lên cái hình Facebook nha, <laughs> hình tóc nha. Hình tóc thì em có trang bài á, để em có thể thả cho mấy trang bài của em nha, theo dõi dùm đó. Nhưng mà Facebook này là bây giờ không phải là Facebook cá nhân rồi đó, bây giờ em là tạo lên là thành creator Ninh Ninh Trần Mỹ Linh creator rồi nha. Creator là cái gì? Là mình là làm partner của Facebook, giống là mình là diễn viên của Facebook nha mọi người. Nếu mà bây giờ em đang tạo tài khoản của em nha, nếu mà khi nào ở Facebook bây giờ là em có sẽ là có kiếm được tiền một chút rồi nha mọi người. Một chút là ngôi sao, nếu mà ai thích em là thả sao cho em vậy á. <laughs> Giống là thích mến mình á, mình mua ngôi sao đó mình thả 1 sao hoặc là 10 sao, 50 sao vậy cũng được nha. Là cái đó là giống là mình tặng quà cho em, là em có được tiền hưởng tiền đó rồi nha mọi người. Rất rất cảm ơn nhiều lắm. Em á mới bước ra, em mới bước vô đây vậy thì em làm từ đầu năm này nha, đầu năm này thì tháng 2 Tết này thì một tháng mấy là em sẽ diệt được là kiếm được tiền ở trong ngôi sao rồi nha. Bây giờ em đang chờ mong là Facebook là mở hết tất cả tài khoản cho em, là đến lúc đó là ai xem video thả tim thả like, nếu mà ai á, share cho em nữa đã càng mến càng rất rất tốt là càng cảm ơn nhiều lắm nha. Tới lúc đó là em sẽ kiếm được nhiều tiền nha <laughs> mọi người. Thì với là bây giờ là mình làm creator thì nếu mà mắc cỡ là không được nha mọi người. Mà nó phải tung lên bài diệt bài mình, mỗi người là Facebook nó sẽ đẩy mình lên nha, đẩy mình lên trang cái Facebook á. Nếu mà ai á, theo dõi mình á, khi nào mình xuống video tiếp theo là post cái hình này kia là mấy họ người đó sẽ thấy liền nha. Đó, có gì ủng hộ em đấy nha. Có gì Nịnh Nịnh là cảm ơn nhiều lắm. Vì là tại sao tài khoản Facebook em phải tỏi tên lúc đầu là Nịnh Nịnh tỏi tên là Trần Mỹ Linh thôi. Em muốn là cho Facebook là biết là em là có gì <laughs> có bản thân thiệt nè, không phải là lừa đảo hoặc là này kia, không phải là Facebook là lừa đảo, Facebook ảo này kia nha. Mình muốn chứng minh đó.
Rồi, สวัสดีค่ะ Em nói tiếng Thái nha, em đi nha, สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆหนิงไปแล้วนะคะ อย่าสาเขาเรียกว่าจะสาธุอะไรกันหนิง อย่าขอให้ทุกๆท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเรานะคะที่แม่สายที่เชียงรายกรุงเทพทุกๆทั่วโลกด้วยนะคะ ที่เชียงตุงด้วยค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีความสุขค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาเฮงๆปังๆร่ำรวยนะคะ Dạ xin chào nghe, chúc người Việt Nam luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ hạnh phúc bình an may mắn trong công việc của mình nghe mọi người ơi. Trời ơi, dính tùm le tới lẹ.